ปลาทองท่องนิยาย
บทที่สิบเอ็ด อยากรู้นักว่าเจ้าจะหลีกหนีกลิ่นธูปราคะที่หลมตลอดคืนได้อย่างไร เสี่ยวหวานเหยาตีมือเหมือนเพิ่งนึกได้ เอ๊ะ ดูเหมือนว่าธูปจะอยู่ในห้องนะเจ้าคะ ให้ข้าไปเอามาให้ดีหรือไม่ ชายหนุ่มเพียงส่ายหน้าปฏิเสธ เมื่อครู่ข้าหยิบมาแล้ว น้องหญิงเข้าไปพักรอก่อนเถิด อีกประเดี๋ยวข้าจะตามไปชิมน้ำชา พี่ชายลองเล่าเจ้าคะ เดี๋ยวข้าเปลี่ยนเทียนตรงนี้ก่อน ค่อยตามเข้าไป เซียนหวานเหยาเริ่มผงกศีรษะรับรู้ นางเดินเข้าไปในห้องปีกซ้าย โดยแง้มประตูไว้เล็กน้อย กลิ่นธูปจากวิธีการเมื่อครู่ยังลอยอวน แต่จมูกที่ไวกว่าผู้อื่น ของหญิงสาวก็ทราบได้ทันทีว่าเหยียนกว้างลงมือแล้ว นางเค้นหัวเราะในใจ หยิบสมุนไพรที่ซ่อนเอาไว้ในอับใบชามาเคี้ยว ป้องกันขณะตั้งเตาชงชา ลูกไม้ตื้นๆแบบนี้ยังกล้ามาใช้อีกหรือ ช่างไร้หัวคิดเสียจริง นางศึกษาสมุนไพรทั้งหมดที่มีในหอนางลมมาแล้ว กระทั่งธูปราคะที่เหยียนกว้างจุดนางก็ทราบว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง สตรีในหอโคมแดงล้วนคุ้นเคยกับลูกไม้เหล่านี้ ไม่เช่นนั้นพวกนางจะล่อลวงบุรุษสูงศักดิ์ทั้งหลาย ให้คายข่าวสารสำคัญออกมาได้อย่างไร แต่การแซงไม่รู้เช่นนี้ ยิ่งทำให้ศัตรูตายใจ ผ่านไปหนึ่งเคอเสี้ยวหวันเหยา ก็แซงทำเป็นฟุบหลับ เสียงแง้มประตูเปิดเบาๆ ตามมาด้วยเงาของเหยียนกว้างกับเซียวหวานอันที่ค่อยๆทาบทับลงบนร่างนาง เหตุใดนางจึงหลับไปได้เล่า ท่านหยิบธูปมาผิดหรือ จะเป็นเช่นนั้นไปได้อย่างไร เหยียนกว้างวางยาคนมาก็ไม่น้อย แต่คุณหนูในห้องหอนางเดียว เขาไม่เชื่อว่าตนจะผิดพลาดครั้งแล้วครั้งเล่า แน่ใจใช่หรือไม่ว่าพ่อกับอาของเจ้าไม่ได้ลงมือ ข้าบอกกับท่านพ่อไปแล้วว่า ยามนี้ท่านอาสามก็ออกไปย่านเริงรม ไม่มีทางที่ผู้อื่นจะลงมือกับเซียนหวานเหยาได้เลย เช่นนั้นก็แปลกยิ่ง ยิ่งคิดเหยียนกว้างก็ยิ่งจมไปในภวังค์สายลมโชยพัดแผ่วเบากลิ่นธูปในอากาศยิ่งนานก็ยิ่งไม่อาจแยกออกจากธูปทั่วไป เสี่ยวหวานอันทรุดลงกับพื้น เนื้อตัวร้อนรุ่ม ดวงตาแดงก่ำ ลำคอของเขาแห้งผาก กระหายจนต้องคว้าน้ำชาที่เสี่ยวหวานเหยาเตรียมไว้ขึ้นมาดื่ม พี่ใหญ่ เหยียนกว้างสะดุ้ง ตอนนี้เขาเริ่มรับรู้ความเปลี่ยนแปลงของตนเองได้บ้างแล้ว ชายหนุ่มกัดฟันกรอด กระชากร่างของเสี่ยวหวานเหยาขึ้นมาจากตั่งทันที เจ้าทำอะไร แพรขนตาหนากระพือแผ่ว เผยให้เห็นดวงตาผลซิ่งหวานล้ำ ที่เพิ่งพลาออกจากความง่วงงุน ริมฝีปากแต้มชาดขยับยิ้มมากเล่ เพียงบิดข้อมือด้วยแรงน้อยนิด เหยียนกว้างก็ทรุดลงไปกับพื้นในทันที พี่ใหญ่เหยียนถามแปลกนักข้าจะทำสิ่งใดได้เล่าธูปข้างนอกนั้นล้วนเป็นท่านที่จุดเอง เจ้าเจ้ามันนางมารร้ายแพทย์สยาข้าจะฆ่าเจ้าใครอยู่ข้างนอกบ้าง เหยียนกว้างถูกเซียนหวานอันซึ่งเหลือเพียงสติเลือนรางจับเอาไว้เซียนหวานเหยาจึงเหยียบลงไปที่อกเขาทำให้บุรุษทั้งสองนอนแผ่ทับกันทันทีความอึดอัดกระจายไปทั่วร่างของเซียวหวานอันขณะที่เหยียนกว้างพยายามระงับอารมณ์อันพลุ่งพล่านแต่เซียวหวานเหยากลับลากปลายเท้าผ่านกลางลำตัวเขาหยุดอยู่ตรงจุดประสานราวกับต้องการเย้าแหย่แม้จะเป็นการแตะผ่านรองเท้าคู่น้อยแต่รอยสารอันหยาบกระด้างก็ทำให้เขายากจะทานทน ชาที่เซียวหวานเหยาชงทิ้งไว้ผสมสมุนไพรเร่งฤทธิ์ธูปราคะเซียวหวานอันที่ร่างกายอ่อนแอถึงที่สุดจึงยากจะต่อต้านหญิงสาวลินชาจากกาใส่ปากของเหยียนกว้างบังคับให้เขากลืนลงไปจนสิ้น พี่ใหญ่เหยียนขออภัยด้วยที่ข้าไม่ว่างรับของขวัญจากแดนไกลจากท่านหวานเหยายังต้องไปเฝ้าไฟไม่อาจอยู่รับรองท่านได้อย่างไรก็ให้พี่ชายรองช่วยปลดเรื่องท่านก่อนก็แล้วกันนะเจ้าคะ เหยียนกว้างเค้นเสียงย้ำเซียวหวานเหยา ไม่รบกวนพี่ใหญ่แล้วเซียวหวานเหยาเก็บถ้วยชาทั้งหมดใส่ตะกร้าหับประตูปิดแผ่วเบานางยื่นอุปกรณ์ชงชาให้กับอาหนิงส่วนอาฝันน่าจะได้รับคำสั่งจากคนสกุลเหยียนให้ออกจากบริเวณนี้ไปนานแล้ว ธูปราคะเดิมน่าจะไหม้หมดแล้วแต่เมื่อเซียวหวานเหยามองไปที่กระถางกลับพบว่าธูปแปลกกลิ่นกลับลดลงไปไม่ถึงเจ็ดส่วนไม่ถูกต้องมีคนเปลี่ยนธูปดอกใหม่หรือหญิงสาวหันขวับแต่ลิสมุนไพรที่เตรียมเอาไว้หมดแล้วนางทำได้เพียงสาวเท้าไปยังห้องปีกขวาที่อยู่เหนือลมเพื่อจัดการกับตนเองเซียนหวานเหยาไม่ได้รู้เลยว่ายามนี้ในห้องรับรองมีแขกจนกระทั่งตะเกียงหัวเตียงถูกจุดดวงตาสองคู่สบตากันอย่างเงียบงันเป็นคุณหนูใหญ่ของจวนที่เอ่ยด้วยน้ำเสียงแหบเครือ องค์ชายรองเหตุใดพระองค์จึงมาอยู่ที่นี่ได้ จีเคอร์ได้ข่าวจากคนที่สั่งให้คอยสังเกตการว่าวันนี้เซียนหวานเหยาจะเป็นเวรเฝ้าไฟหลังคัดฎีกาเพื่อส่งต่อให้บิดาเรียบร้อยเขาจึงนั่งเกี้ยวมาที่จวนสกุลเซียตอนที่มาถึงบ่าวชายหลายคนกำลังช่วยเซียหวานอันดับไฟบนอาภรณ์สภาพไม่ค่อยน่าจะลงเท่าใดนักเมื่อถามหาเซียหวานเหยาก็ทราบว่านางไปเปลี่ยนชุดแต่รอแล้วรอเล่าหญิงสาวก็ไม่ได้ออกมาร่วมพิธีฮูหยินผู้เฒ่าจึงเชิญให้เขารอในห้องรับรองพอรู้ว่าอีกประเดี๋ยวนางต้องมาผลัดเวรความเหนื่อยล้าทำให้จีเคอร์เผลอหลับไปครู่ใหญ่กระทั่งได้ยินเสียงเปิดประตูใบหน้าของเซียวหวานเหยาภายใต้คบไฟหลุบหลุเต็มไปด้วยมนต์เสน่หาชวนให้ค้นหากลิ่นหอมอ่อนๆของธูปที่โชยแผ่วมาก็ทำให้ความรู้สึกอ่อนหวานพันแย้มกายขึ้นในฉับพลันลำคอของจีเคอร์แห้งผากวาจาติดขัดไปชั่วขณะ ข้า ขออภัยด้วยเพคะ ชายหนุ่มยังไม่ทันอธิบาย เซียนหวานเหยาก็คว้ากาน้ำที่เย็นแล้ว เทใส่มือ แล้วสาดเข้าใบหน้าตนเองทันที จีเคอเบิกตากว้าง รีบดึงกาออกจากมือนางในพลัน คุณหนูใหญ่ เกิดอะไรขึ้น กลิ่นกายบุรุษเหมือนหินปูนที่ทำให้เพลิงในกายปะทุ เซียหวานเหยากัดฟันกรอด นางพยายามผลักเขาทว่าเรี่ยวแรงเวลานี้ยากจะเทียมทัน แม้จะสาดน้ำเย็นใส่ตนเองแล้วก็ยังไม่เพียงพอ นางรู้สึกว่าไม่มีทางพอ ใครจะไปคิดว่าจะมีมือดีจุดธูปเพิ่มอีกหนึ่งดอกกัน ไม่ไม่มีอะไรเพคะ หม่อมฉันไม่รบกวนองค์ชายแล้ว เซียหวานเหยาไม่ทันหมุนตัวหนี นางก็ถูกจีเคอร์ดึงเข้าไปในอ้อมแขน หญิงสาวสะดุ้งเฮือก พยายามระงับอาการสั่นเทาที่ชวนให้รู้สึกรังเกียจอย่างยากลำบากยิ่ง คุณหนูใหญ่ ท่านป่วยหรือ คนถูกถามอยากจะกัดคอเขาแทนขบริมฝีปากตนเอง แต่ถึงเขาจะเป็นคู่หมั้น เซียหวานเหยาก็ไม่คิดพาตัวเข้าไปผูกพัน องค์ชายรอง หมหม่อมฉัน เสียงของหญิงสาวแหบแห้ง เมื่อถูกกระตุ้นด้วยกลิ่นไอบุรุษทำนบความอดทนคล้ายค่อยๆถูกทำลายประหนึ่งไออุ่นจากเขา คือค้อนที่ทุบลงซ้ำๆ จนในที่สุดความต้องการก็เผยออกมาอย่างเต็มเปี่ยม คุณหนูใหญ่ จีเคอร์ตัวแข็งทื่อ เมื่อริมฝีปากของเซียหวานเหยาแตะลงเบาๆ บริเวณปลายคาง ก่อนจะลากลงไปตามลำคอ เขาขมวดคิ้ว เมื่อรู้ถึงความผิดปกติ พยายามดันร่างเล็กแต่นางกลับกอดแน่นไม่ยอมปล่อย ท่าน เป็นอะไรไป ดูเหมือนไม่ใช่คนเดิม เซียนหวานเหยาเค้นเสียงตอบ โดยท่าทางหอบน้อยๆหม่อมฉันต้องทูบราคะเพคะ หมายความว่าอย่างไร ทันทีที่ได้ยินคำตอบ ชายหนุ่มก็ตรึงมือของนางเอาไว้ด้านหลัง ความวาบหวามพลันชะงัก แต่ดวงตาฉ่ำเยิ้มของคู่หมั้นทำให้เขากลืนน้ำลายอย่างยากลำบากยิ่ง เซียหวานเหยาไม่อาจกอดเขา แต่ใบหน้าของนางซุกซ่อนอยู่ตรงซอกคอ ลมหายใจร้อนริน ลินลดแผ่วปลุกห้วงอารมณ์ไหวหวาม ให้คุโชนขึ้น เหียนกว้าง เขาต้องการกำจัดหม่อมฉัน นางแทบไม่เหลือสติแล้ว ระหว่างตอบคำถามก็ขบริมฝีปาก ลงบนติ่งหูของชายหนุ่ม บนลำคอของจีเคอร์ยามนี้เต็มไปด้วยรอยขบเม้น ยิ่งผิดก็ยิ่งชวนให้เพลิดเพลินจนต้องวอนขอด้วยไม่อาจทานทน คุณหนูใหญ่ควบคุมตนเองไว้ อีกไม่นานก็หายแล้ว จีเคอร์ดึงนางเข้ามากอด เสียหวานเหยาอยู่บนตักเขา แต่มือกลับถูกสายรัดเอวของเขามัดเอาไว้ด้านหลังทำให้นางขยับไม่ได้เต็มที่ ไม่มีเสียงตอบรับจากหญิงสาว ที่สาละวนอยู่กับผิวเนื้อที่โผล่พ้นสาบเสื้อของชายหนุ่ม นางกลั้นใจสูบดมกลิ่นกายของเขา เพื่อบรรเทาความต้องการ แต่ยิ่งสัมผัสยิ่งเร่งเร้า จนในที่สุดริมฝีปากของเซี่ยวหวานเหยา ก็เลื่อนขึ้นมาเหนือปลายคาง ดวงตาสองคู่สบกัน คู่หนึ่งเอ่อล้นด้วยราคะ อีกคู่แม้สงบ แต่กลับสะท้อนเพลิงร้อนอยู่ในใจ เหยาเหยา เซียวหวานเหยาหลับตาริมฝีปากของจีเคอประทับแผ่วนุ่มนวลอ่อนหวานเหมือนพมรแตะบุปผาแล้วจากจรทว่าความต้องการของนางยามนี้หาได้ดับง่ายเช่นนั้นไม่นางเร่งเร้าเขาด้วยอาการขบลงเบาๆสอดลิ้นผ่านช่องว่างบังคับให้เขาเปิดปากและลุกล้ำอย่างเอาแต่ใจ จีเคอร์มองนางอย่างลึกล้ำมาดว่าเขาไม่ได้ต้องทุบราคะแต่เวลานี้จะกล้าปฏิเสธว่าไม่เกิดอารมณ์ได้อย่างไรสตรีที่อยู่ตรงหน้าก็คือโฉมสคารที่ยี่สิบปียากผ่านพบมากด้วยเสน่ห์แห่งดรุณีแรกแย้มยามนางชะไม้ตามองราวกับเขาตกเป็นทาสก็ไม่ปานไม่เป็นตัวของตนเองทำได้เพียงน้อมรับคำสั่งจากนางแต่เขาก็ยอมยอมตกอยู่ภายใต้การควบคุมของนางอย่างเต็มใจ องค์ชาย ท่านจะผ่านไปได้คุณหนูใหญ่จะไม่เป็นอะไรดวงตาของเซี่ยวหวานเหยาสุกสกาวหยาดน้ำใหญ่เอ่อคลอเมื่อทั่วร่างร้อนรุ่มจะไม่อาจระบายนางส่ายหน้าจนเส้นผมยาวปัดผ่านลำคอเขาให้ความรู้สึกจักจี้และชวนมวนท้องไปพร้อมๆกัน ช่วยข้า คำว่าวอนอ่อนหวานสรรพนามที่เปลี่ยนไปทำให้จีเคอร์ต้องพยายามข่มอารมณ์ทว่าร่างกายบางครั้งก็ยากควบคุมโดยเฉพาะเมื่อคนบนร่างไม่ยอมให้ความร่วมมือยิ่งสัมผัสได้ถึงการดุนดันจากคนเบื้องล่างเสี่ยวหวานเหยาก็สะท้านนางตั้งใจจะถดตัวลงเพื่อดับความกรุ่นแต่ชายหนุ่มกลับรั้งเอวนางเอาไว้แล้วกดศีรษะเล็กให้ฝังลอยบนลำคอของตนแทนเสี่ยวหวานเหยาพยายามดิ้นหนีในที่สุดสายรัดเอวที่จีเคอร์มัดเอาไว้อย่างหมิ่นเหม่ก็หลุดล่วงเมื่อมือทั้งสองเป็นอิสระนางจึงกดร่างของเขาแนบกับผ้าปูชายหนุ่มกำลังจะออกปากห้ามแต่ริมฝีปากเล็กก็ตามมาบดขยี้ถูกถ้อยวาจาไปจนสิ้นสรรพเสียงถูกนางดูดกลืนกระทั่งมือที่ควรจะผลักนางออกก็เปลี่ยนเป็นรูปไล้เอวเล็กแทนแต่สัมผัสแผ่วเบานั้นไม่เพียงพอต่อรสราคะที่คุกรุ่นอยู่ในร่างของเซียนหวานเหยานางจึงดึงมือเขาขึ้นชักผ่าให้สัมผัสบนทรวงอกที่กระเพื่อมหนักด้วยแรงอารมณ์ดวงตาทั้งสองสอดประสานจีเคอร์ไม่ได้ขยับแต่หลังจากเซียนหวานเหยาพาตนเองเสียดสีขึ้นลงชายหนุ่มก็รับรู้ได้ถึงปุ่มนูนที่เกาะเป็นไต เขาต้องสูดลมหายใจลึกเพื่อระงับสัตว์ป่าที่กระโจนอยู่ในกายน่าเสียดายที่เซียวหวานเหยาไม่ยอมให้ความร่วมมือ คุณหนูใหญ่ พอมัวแต่สนใจอยู่กับการระวังหน้าอกนางจีเคอร์จึงคว้ามือเล็กที่สอดลงไปใต้อาภรณ์ของตนไม่ทันเขามีสายรัดเอวสองชั้นชั้นแรกถูกดึงไปรัดข้อมือนางยามนี้จึงเหลือเพียงชั้นในถึงอย่างนั้นอาภรณ์สองชั้นด้านในก็อยากจะขวางกั้นสตรีที่มีความปรารถนาขับเคลื่อนยามมือน้อยจับลงบนแท่งอุ่นทำนบความอดกลั้นของชายหนุ่มก็แทบจะถูกทุบทำลายดูเหมือนว่านางจะถูกฤทธิ์ทุบมากกว่าที่เขาคิดชายหนุ่มพูลมหายใจ กดแรงสัมผัสเนื้อนิ่ม เซียวหวานเหยาเผลอปล่อยมือจากตัวตนของเขาแหงนหน้ารับรสสวัสดที่เฝ้าคอย สติสัมปชัญญะค่อยๆถูกลิดรอน นางรับรู้เพียงว่าอยากให้เขาช่วยปรนเปรอยิ่งกว่านี้ กายสาวเคลื่อนไหวไปตามสัญชาตญาณเฉกเช่นเดียวกับชายหนุ่มที่ยามนี้ ใช้สองมือลูบไล้ทรวงอก จนเสียงครางหวานหลุดลอดอย่างพอใจ กลับกลายเป็นจีเคอร์เสียงเองที่เสียใจ เพราะเสียงผะแผ่วที่รินรดอยู่ข้างหูทำให้เขาไม่อยากอยู่แค่ภายนอก เขารู้ว่าเขาควรให้เกียรตินาง แต่ถ้าหากไม่ปรนเปรอมากกว่านี้ จะช่วยคลายฤทธิ์ทูบราคะได้หรือ ราวกับมีเทพกับมารกำลังโต้เถียงกันอยู่ในใจทว่าผู้ที่ชนะก็คือเซียวหวานเหยา ซึ่งดึงสาบเสื้อของตนลงมา เผยให้เห็นผิวขาวละมุน องค์ชายได้โปรดเพคะ ช่วยปลดเรื่องหม่อมฉันด้วย จีเคอร์เคยคิดว่าเขามีความอดทนมากแล้ว แต่พอเห็นแสงจันทร์สาดลงมา ขับในเนื้อนวลตรงหน้า เทพที่อยู่ในหัวก็ถูกมารจับทุ่มกระเด็นไป เขาบดจูบลงบนริมฝีปากอิ่ม ไม่ได้นุ่มนวลเหมือนแรกสัมผัส แต่ดุดันและร้อนแรง โหยหาและก็ต้องการ เอ่อล้นด้วยแรงปรารถนาและอารมณ์พิศวาส เติมตนรสดำกฤษณาที่พลูพรั่งในร่างเซียวหวานเหยา จนหญิงสาวครวญเสียงหวานยังยินดี สัมผัสหนักจากชายหนุ่ม ค่อยๆปลดเปลื้องฤทธิ์ทูบราคะทว่ากลับกระพือความวาบหวามขึ้นมาแทน มือสากเคล้นคลึงเนินอิ่ม ขณะที่มือเล็กก็เคลื่อนเข้าไปฝังรอยเล็บบนหน้าอกแกร่ง จินตนาการของจีเคอร์เพลิดเพลินจะต้องกลบเอาไว้ด้วยการฝังจูบลงบนผิวกายช่วงบนของนางแทน ทว่ายิ่งเขาฝังรอยลงบนร่างเท่าไร เซียวหวานเหยาก็ยิ่งชอบใจมากขึ้นเท่านั้น นางกอดเขาไม่ต้องการให้ไออุ่นจากเรือนร่างของบุรุษไกลห่าง ลมหายใจกระชั้น เมื่อความปรารถนาถูกกระตุ้นจนล้นปรี เซียวหวานเหยารู้จักร่างกายของตน ทั้งยังเข้าใจฤทธิ์ธูปกว่าเจ็ดส่วน กลิ่นหอมหวน กระตุ้นให้รสสวัสดิ์พรั่งพรู ขณะเดียวกันก็เร่งเร้าให้สัมผัสลึกล้ำกว่าทั่วไป แต่ถึงแม้หยาดน้ำค้างจะฉ่ำเยิ้ม แต่หญิงสาวกลับไม่มีเรี่ยวแรง จะลุกขึ้นกลับเรือนแต่อย่างใด รับเถิด ข้ารับรองว่าจะไม่มีใครทำอะไรเจ้าได้ ทั้งทั้งที่รู้ว่าน้ำคำของบุรุษเชื่อถือไม่ได้ แต่เซียวหวานเหยาก็ยินดีที่จะฟังเขา ปล่อยให้ตนหลับตา โดยมีกลิ่นสมุนไพรสดชื่นของจีเคอร์อบอวลอยู่รอบกาย เมื่อลมหายใจของหญิงสาวคงที่ เขาจึงดึงผ้าห่มคลุมร่างนาง จนถึงศีรษะ ดวงตาทอดมองไปทางหน้าต่าง แม้ไม่เห็นแต่ก็แน่ใจว่าองครักษ์ต้องคอยเฝ้าดู ตอบแทนเหยียงกว้างให้ดี เขาควรได้รับบทเรียนว่ามายุ่งกับคนของข้าแล้วเป็นอย่างไร คนฟังเพียงแหงนหน้ามองฟ้า มีกล้าตอบว่าบทเรียนนั้น คุณหนูใหญ่มอบให้ผู้อื่นจนยามนี้ก็ไม่อาจหลับตาลงได้ เพียงแต่เท่านี้จะเพียงพอได้อย่างไร เราตะวังชายชาน ความคึกคักก็น่าจะมาเยือนจวนสกุลเซียอีกครั้ง แม้จะหลับฝันแต่เซียวหวานเหยากลับมองเห็นปลายนิ้วที่ลูบไล้ปลายคางของตน พร้อมกับวาจาเย่อหยิ่งที่นางยากจะลืมเลือน ต่อให้เจ้าไม่บริสุทธิ์แล้ว ก็ไม่อาจหนีไปจากข้าได้ ที่แท้รัชทายาทก็รู้อยู่แล้วว่ามีผู้ซ้อนแผนการของเหยียนกว้างอีกที นายท่าน เฮยอีมองคิ้วที่ขมวดแน่นของจีถั่วยังหวาดหวั่นเขารู้ว่าราชทายาทแค่เย้าเซียนหวานเหยาไปเช่นนั้นไม่ได้คิดเป็นจริงเป็นจังแต่อย่างใดจีถั่วไม่ได้ตัดสินความบริสุทธิ์ของสตรีที่พรหมจรรย์แต่เขาก็ไม่ต้องการให้เซียวหวานเหยาตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ความผิดพลาดเดียวในวันนี้ก็คือการปรากฏตัวขององค์ชายรอง จีเคอร์มาที่นี่ตั้งแต่เมื่อใดเหตุใดจึงไม่มีผู้ใดรายงาน จีถั่วรู้ว่าเซียวหวานเหยาต้องการทับมือกับศัตรูที่หมายสาดคราบโคลนลงบนร่างของตนเองเขาจึงไม่ยื่นมือเข้าช่วยเหลือถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้จากไปไหนสตรีเสียเปรียบกว่าบุรุษโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อแคว้นแห่งนี้เห็นความบริสุทธิ์จอมปลอมสำคัญกว่าการเป็นมนุษย์มีดารุณีหลายนางที่ถูกส่งเข้าหอนางโลมหรือขายให้กับบุรุษในราคาถูกเมื่อแปดเปื้อนโดยที่ครอบครัวของพวกนางไม่แยแสสักนิดว่าความโสมมที่เฝ้ากล่าวหานั้นเกิดจากสิ่งใดเกิดจากความปรารถนาต่อบุรุษที่รักใคร่ หรือเกิดจากความอยากได้ของบุรุษที่ใคร่ตน องค์ชายรองมาถึงจวนตอนที่คุณหนูใหญ่กลับเรือนแล้วตอนนั้นนายท่าน กำลังสนทนากับเซียนหวานเหยาผู้ใดจะกล้าขัดเล่าผู้ติดตามหนุ่มจึงทำได้เพียงกลืนคำค่อนขอดลงคอหากกล่าวออกมาเกรงว่าจะเป็นคอของเขาที่ต้องถูกทิ้งลงคลองแทนจีถั่วเพียงยิ้มหยัน ประจวบเหมาะเสียจริงเฮยอีก้มหน้าเป้าหมายขององค์ชายรอง เกรงว่าจะเป็นการต่อต้านความต้องการของพระองค์แล้วข้ารู้เขาไม่อยากมอบเซียวหวานเหยาให้ข้าแต่เรื่องนี้ชายต้องถามความเห็นของเขาหรือในเมื่อนางเป็นคนตอบตกลงกับข้าด้วยตนเอง เขาไม่รู้สึกแปลกใจที่จีเคอร์หมายมั่นในตัวเซียวหวานเหยาสตรีงดงามในเมืองหลวงมีมากแต่มีเสน่ห์และชวนให้ยากค้นหาเช่นเซียวหวานเหยากลับนับได้ไม่ถึงสิบทว่าส่วนใหญ่ล้วนเป็นคณิกาชั้นหนึ่งที่ล้วนเติบโตคนละรุ่นกับนางดังนั้นหากจะกล่าวว่าเซียวหวานเหยาเป็นโฉมสครานผู้เดียวที่เพียบพร้อมในรุ่นก็มิผิด อาเคอร์โตแล้วจริงๆตลอดมาจีเคอร์มักถอยให้จีถั่วหนึ่งก้าวพอถือว่าคำว่าพี่ชายเปรียบดังคำของมารดาเพิ่งจะมีคราวนี้ที่น้องชายก่อกบฏอย่างชัดเจน เฮยอีไม่กล้าออกปากทำเพียงยืนนิ่งๆขณะมองแผ่นหลังของผู้เป็นนายที่ดูเย็นชามากขึ้นเมื่อผิดไปยังห้องรับรองในเรือนหน้าที่มีเสียงแว่วหวานเพิ่งจะจบลง ก็ดีข้าจะได้ไม่ต้องเหนื่อยขอราชโองการ เขาอยากจะเร่งรัดเซียวหวานเหยาหรือเช่นนั้นก็ต้องดูก่อนว่านางจะยอมทอดทิ้งแม่ทัพเซียหรือไม่ คนของจีถั่วพบร่องรอยการเคลื่อนไหวของเซียติงซีจีหมิงหลงเซียวหวานโซ่แล้วทั้งยังช่วยคนทั้งสามทันก่อนจะถูกลอบสังหารผู้อื่นสวมชุดสีดำเลียนแบบกองกำลังส่วนตัวของเขาจีถั่วและให้คนเขียนว่าเป็นผู้ใดส่งมาเขาไม่ค่อยคาดหวังนักเพราะคนที่ผู้เป็นอาส่งมาสร้างสถานการณ์ล้วนเป็นหมากตายไม่มีหลักฐานไร้ร่องรอยไม่ว่าพูดอย่างไรเสด็จพ่อก็ไม่เชื่อว่าน้องชายจะทรยศตนแต่จีเคอทำให้เขาได้เห็นแล้วว่าหากพี่ชายได้รับมากเกินไปย่อมมีช่วงเวลาที่น้องชายรู้สึกว่าไม่เท่าเทียม ไปเชิญท่านลุงมาสกุลเซีย เหยียนกว้างอยากสาดโคลนให้เซียวหวานเหยานัก ก็ให้เขาได้ริมรสชาติที่ตนเองต้องการ เชเชิญฟ่องก่อกงกงมาจะดีหรือขอรับ อย่างอี้เจ้า หัวหน้าสกุลอย่างคนปัจจุบัน ได้รับแต่งตั้งเป็นเฟิงก่อกง แทนบิดาผู้ล่วงลับตั้งแต่ห้าปีก่อน เขาจึงมอบตำแหน่งแม่ทัพทักษิณให้กับน้องชาย ส่วนตนคอยช่วยเหลือน้องสาวอยู่ที่วัง รวมทั้งรอบวังกำลังเสาะหาความจริง เกี่ยวกับการตายของน้องสาวคนโต เขานับเป็นพี่ชายภรรยาที่โจหวังยังเกรงใจ ปกติแล้วเขาแทบไม่ยุ่งเกี่ยวกับงานพิธีของจวนไหน หากปรากฏกายที่ใดย่อมได้รับการจับตามอง จะไม่ดีได้อย่างไรเล่า หากเหยียนกว้างเป็นคนของท่านอาจริง เช่นนั้นก็นับว่าเข้าทีไม่ใช่หรือ เมื่อเป็นเช่นนั้น พอแม่ทัพเสียเข้าเมืองมา ก็จะยิ่งซื้อใจพวกเขาให้มาอยู่ข้างเราได้ง่ายขึ้น ข้าน้อยจะรีบดำเนินการ เฮยอีนับว่าเป็นทหารมือหนึ่งในกองทัพของรัชทายาท แต่ไม่ว่าผ่านไปกี่ปี เขาก็รู้สึกว่าความคิดของนายท่านผู้นี้ล้ำลึกและยากเข้าใจยิ่ง หมากเพิ่งจะเดินได้สามตา แต่ดูเหมือนว่าจีถัวจะคำนวณไกลถึงสิบสามแล้ว เซียวหวานอย่างไม่แปลกใจที่ตนตื่นเข้ามาในอ้อมกอดของจีเคอร์ นางสำรวจความเรียบร้อยของตนเองอย่างใจเย็น พบว่าอาภรณ์ถูกตลบเข้าหากัน แต่บนผิวยังมีรอยรัก สีอ่อนลงเหลือเป็นหลักฐานว่าเมื่อคืน เขาลงมือกับนางรุนแรงเพียงใด แต่เรื่องนี้จะโทษเขาก็ไม่ได้ เพราะว่านางเป็นคนอ้อนวอนให้เขาช่วยด้วยตนเอง ดีเท่าไหร่แล้วที่รู้ตัวทัน หากนางอยู่ในห้องอีกฝั่งนานกว่านั้น อาจไม่จบแค่เพียงสัมผัสอย่างที่เป็น หญิงสาวเหม่อมองม่านเตียง แสงคบเพลิงจากนอกเรือนสาดจาง ทำให้เห็นองคาพายัพทั้งห้าของบุรุษ ที่ยามนี้ยังไม่ยอมปล่อยให้นางหลุดออกจากข้างกายเขาอย่างชัดเจน นางไม่ปฏิเสธว่าจีเคอร์เป็นบุรุษที่น่าหลงใหล นางในชาติก่อนเคยยึดติดกับเขา แต่วันวันอันเจ็บช้ำในชีวิตเก่าทำให้เซียวหวานเหยาไม่อาจมองท้องฟ้าเป็นสีฟ้าได้อีกต่อไป ท้องฟ้าของนางย้อมไปด้วยสีแดงฉาน เช่นเดียวกับผืนดินที่ชุบชาติทุกระแหง คุณหนูใหญ่ เสียงเรียกของเขาทำให้นางหันกลับไปสบตา รับรู้ได้ว่าอ้อมแขนคลายลง แต่ก็เพื่อดึงผ้าห่มที่ล่นลงไปใต้อกให้ขึ้นมาคลุมจนถึงคอ ความอบอุ่นแผ่ซ่าน ถึงอย่างนั้นก็ไม่อาจชะล้างความหนาวเหน็บที่ครอบคลุมดวงใจให้หมดสิ้น ขายหน้าองค์ชายรองแล้วเพคะ ข้าจะรีบให้คนหาฤกษ์อภิเษก เซียวหวานเหยาอึ้งไปชั่วขณะ พอไม่รู้ว่าบทสนทนานี้ต่อเนื่องกันได้อย่างไร แต่พอจับใจความได้นางก็นิ่วหน้าทันที พระองค์ช่วยหม่อมฉันไว้ ทางเรายังรู้ดีแก่ใจว่าไม่มีส่วนใดเสื่อมเสีย มิจำเป็นต้องรีบเร่งเพคะ หรือว่าคุณหนูใหญ่ไม่อยากแต่งกับข้า หญิงสาวเพียงส่ายหน้า นางยกมือแตะใบหน้าเขา ทางเย้ายวนและอ่อนหวาน ชวนให้ผู้มองชิดใกล้คล้ายถูกเขย่าเบาๆ ท่านปู่ข้าเสียต้องไว้ทุกอย่างน้อยหนึ่งปีเพคะ คำตอบที่ได้รับไม่ค่อยถูกใจจีเคอเท่าใด หากมีราชโองการ น่าจะไม่เป็นปัญหากระมัง เขารู้ว่านางกลัวผู้อื่นคอรหา แต่เขากับนางมั่นหมายกันมาสี่ปีแล้ว เดิมก็ตั้งใจว่าจะตกแต่งทันทีที่ถึงวันปักปิ่นได้เลยจะทราบว่าไหนท่านผู้เฒ่าจะสิ้นลม เหตุใดพระองค์จึงอยากแต่งกับหม่อมฉันเล่าเพคะ หม่อมฉันก็แค่สตรีธรรมดาที่บิดามารดาเป็นแม่ทัพก็เท่านั้น ต่อให้ทอดเวลาไปเป็นอีกปี ผู้คนก็ยังทราบอยู่ดีว่ากำลังทหารของท่านพ่อและท่านแม่จะสนับสนุนพระองค์ จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ